สวัสดีครับนะครับ เจ้า GXZ 360 กระจกหน้าสร้างเต็มระบบของเราที่เคยขับนะครับ แล้วก็ให้เจ้าภูขับคันนี้มันจะเหลืองเป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาไปขัดเคลือบสีไปรับชมกันเลยครับ
ตอบแชทข่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธอ้าย
ผมก็ได้สั่งทางเจ๊นะครับ ว่าสติกเกอร์ไหนที่พอแกะออกได้ก็แกะออกให้หมดนะครับ ขัดนะครับ เดี๋ยวผมพร้อมที่จะติดใหม่ ขัดไปเลยครับ เพราะว่าคันนี้มันเหลืองมากนะครับ จากคราบน้ำฝนแล้วก็น้องอายุมากแล้วนะครับ ช่วงนี้มันโดนฝนแล้วมันก็เลยเหลืองมาก เราก็เลยตั้งใจขัด ให้ช่างขัดนะ ขัดเองได้ไม่ได้เท่านี้นะมือคือเหมือนว่าเราไม่มีเครื่องนะครับ แล้วก็น้ำยาของช่างเขาก็จะมีตัวขัดหยาบขัดเงาเนาะของเรามัน ก็ได้แค่ขัดคาโกคาโก้นะครับ สู้ช่างไม่ได้นะเขาเป็นช่างอู่ช่างสีนะครับ
ให้ดูเปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่างฝั่งนี้ขัดแล้วนะคะ ฝั่งนี้ แล้วฝั่งนี้ยังไม่ได้ขัดนะคะ
Wow.
ช่างกำลังขัด
เอาไปจอดไว้นะครับ ก็ใช้เวลาลอกสติกเกอร์ค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็ขัด สีตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เจ้าภูก็มารับรถนะครับ ไปวิ่งงานก่อน เดี๋ยววันอาทิตย์เข้ามาที่ร้านผมจะแปะสติกเกอร์ใหม่ฝากเพื่อนๆรับชมท้ายคลิปด้วยนะ ก็เมื่อวานเอาไปขัดสีมานะครับ หลายคนสงสัยทำไมขัดสีมันนานแล้วเป็นสีเดิมแล้วมันเหลือง ขัดมาได้ไม่เงาเท่าไหร่ เนาะ ถือว่าไม่เงาเท่าไหร่นะปู่ฮะ ถ้าเงาจริงๆหรือถ้ามันถึงจริงๆตัวหนังสือนี่มันต้องหาย ใช่ไหมมันคือแกขัดโอเคแล้วแหละแต่มันยังไม่ถึงอ่ะ
ของเรา
หรือว่าเขาบอกว่าอะไรนะ ขัดยาก
ขัดแล้วมันไม่ขึ้น
เขาบอกว่าขัดแล้วไม่ขึ้นนะครับ
ไม่รู้มันเป็นอะไรมันขึ้นแต่ห้องพลาสติก
ก็เดี๋ยวถ้าใครจะไปขัดสีหรือซ่อมสเกิร์ตหรือซื้อสเกิร์ตก็สามารถติดต่อไปได้นะครับทางอู่ CG เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้ ตัวนี้ก็คือเขาขัด เราไม่ได้ขัดหมวก ขัดตัวสีสเกิร์ตก็ไม่ได้ขัดให้หรอมั้ง
น่าจะ
น่าจะไม่ได้ขัดหรอกเพราะว่าบอกแกอยู่ว่าแค่ หัวกันชน ไฟหน้าคันนี้เหลืองมากแล้วต้องเปลี่ยน กระจกก็ไม่ได้ขัดเพราะเองมาขัดเองใช่ไหมก็มีขัดตรงคิ้ว
ครับ
นี่เมื่อกี้เราก็แปะหอจกไปนะฝั่งนี้ก็จะแปะเป็นตัวสีน้ำเงินสีเขียวมันไม่ขึ้นนะ เป็นสีน้ำเงิน ก็นี่มีพอดีเลย เก็บไว้ตั้งนานแล้ว อันนี้ของแท้เลยนี่จากศูนย์ ซื้อมาแล้วจะแกะของไอปอนแกะไม่ออก แกะอันเก่าอะไม่ออก
เคลือบทับหรือเปล่า
ไม่รู้แกะยากชิบหายเลยแกะได้ข้างนึงจนถลอกปอกเปิกหมดก็เลยไม่ได้แกะมีสามอันก็สามข้างแต่ว่ามันจะขาดอยู่อย่างหนึ่งเขาเองไอ้ตรงเนี้ยมันต้องไปซื้อใหม่ เนี่ยคืออะไรไม่รู้เนี่ยตรงเนี้ย
ไอ้มันคิดว่าอะไรนะตัวสีแดงอ่ะ
เดี๋ยว จะถ่ายรูปส่งไปดู เนี่ย ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าพี่ภูขยันล้าง
งานดีกว่า
ก็จะทำไอ้นี่ทำสี กระทะวันนี้ก็
งานนะครับวิ่งงานไม่ค่อยได้หยุดนะ
จะถ่ายให้ดูตอนนี้เปะไอ้นี่ก่อน GXZ มันได้ทำหัวใหม่แล้วไงทำล้อขึ้นเลย <coughs> ตัวนี้เบิกแท้จากศูนย์นะเนี่ย มันแผ่นไม่กี่บาทไม่กี่สิบบาท มีรอยเก่าก็ดีหน่อย GXZ ดูก่อนเดี๋ยวแม่งผิด
ไปได้ไหมนะมันเอียง
มันมีรอยเก่า <coughs> เนี่ยของแท้มันเป็นสติกเกอร์สองชั้นไงผู้พอเราแกะรีดเสร็จอะมันแกะข้างนอกออกได้อีก
อ๋อ
เนี่ยถ้าเป็นคือของแท้มันเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นของธรรมดาแปะก็แปะเลยใช่ไหม
อืมใช่แกะมาไป
ใส่น้ำดีไหมฮะใส่ดีกว่า ไม่ใส่เดี๋ยวแม่งพลาดอีกดึงไม่ออก ตัวนี้มันมีรอยเก่าไม่น่ายาก รอยเก่า มันมีตรงถลอกเนี่ยผู้ขยับหน่อยไหมฮะ ฮะผู้
ฮะ
มันมีรอยถลอกอ่ะเราขยับให้มันโดนปิดรอยถลอกไหม เนี่ย
ได้
แต่มันจะไม่ตรงรอยเก่านะ
ไม่เป็นไร
จะแอบขึ้นหน่อยนึง
มันต้องขัดใช่ไหมน่ะ
ไม่รู้ดิ
อ๋อเราเขางัดเกะสติ๊กเกอร์เปล่า
เนี่ย ตรงนี้แล้วนะ
ครับ
มองไม่เห็นเลยตอนนี้รอยเก่าอยู่ตรงไหนไม่รู้เลย
ไปเลยนั่นแหละ
โอ้เห็น เอา ต้องใช้บัตรรูดนะครับ นี่ ติดไม่ยากนะครับแต่ว่าแกะออกก็ยาก รีดไล่ลมออกให้หมด นี่มันก็ลอกนี่ออกได้ เนี่ยผมลอกอันนี้ทิ้งได้
อ๋อมีเคลือบอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ของแท้เลย มันไม่ให้โดนตัวหนังสือไง
อืม
แต่เหมือนจะมีแอบมีไข่หน่อยๆนะเนี่ย มันจะขึ้นบนหน่อยเพราะว่าเราต้องการแปะไอ้ตัวถลอก ค่อยว่าเป็นรถ GXZ นะ เอาหัว6ล้อไปประหยัด
เอาไม่ได้เอารถผมไปใช่ไหม
เอาแต่หางไป
อ๋อ พี่สลิงแล้วกัน
เอาหางไป ไม่ใครไปก็ได้
แล้วก็บ้านเลย
กลับก็เก่าเลย ค่อยเป็น GXZ ก็วันหยุดนะครับก็ล้างรถนะครับรถใหม่ดูแลไม่ให้ขาดรถเก่าก็ต้องดูแลนะ ก็คือรถเรานั่นแหละนะ เดี๋ยวเหลือ ติด GXZ เสร็จแล้วยังขาดโลโก้อยู่ตัวหนึ่งตัวบนไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวค่อยไปซื้อเดี๋ยวติดสุภัสสร แก้เป็นสีน้ำเงิน เพราะว่าสีเขียวแล้วมันจางมันติดมันมองมันไม่ค่อยเห็นนะครับเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเอ้า ขวดน้ำไม่ใช่ ตัวนี้ก็ร้าน ตัด ร้านเก่าของเรานะครับของพี่จอนอยู่ที่หนามแดงบางพลีไอ้มารวยขี้ใส่แยะ จริงๆเลยมารวยเนี่ย พี่แกก็แปะแบบนี้มาให้นะแต่ก่อนเราติดสีเขียวเนาะ คันใหม่6ล้อเราติดสีน้ำเงิน แล้วมันดูขลังกว่า รอบนี้เราติดสีน้ำเงิน เอามาแต่ใช้ มันรวยขี้ใส่อีกเอ้ย หลายคนถามว่าจะใส่น้ำทำไมนะครับ มันกันพลาดหรือการไล่ลมไม่ให้มันมีลมนะ พูดเล่นให้หน่อย เอาเสมอบน เสมอบนแต่ว่า เหมือนให้มันตูดขึ้นหน่อยอ่ะตูดขึ้นยัง
ดูขึ้นหน่อย อีก
เฮ้ยตัวนี้มันจะติดเองหรือเปล่าวะเกือบติดแล้วเดี๋ยวกลับมาหน่อย ฝั่งนู้นลืมเลยให้ยัง
อีกหน่อยขึ้นหน่อย ประมาณนั้น
ให้ยัง อะไรนะ
ไม่ไปเลย
ไม่ทันแล้วแหละ เกือบแล้วเนี่ยฝั่งนู้นได้ดูไหมเนี่ย ลืม โอ้ บ่เหลือครับ ถึงไง นี่ใช่ไหม งามไส้แล้วไม่เป็นไรแล้ว มันไม่ทันแล้วอ่ะ
อ๋อนิดเดียวไม่เป็นไร
ใช่ไหมใช่ไหมตรงนี้ไหม
ครับนิดเดียว ใช่ ไปแล้วนิดเดียวครับ
ลืม เฮ้ย ลืมเฉย อะไรแล้วได้อยู่ ลืมอ่ะนี่แต่ตรงนี้คิดทันเมื่อกี้นะ ดีแต่ยังเห็นงองูอยู่ ดูแลกันหน่อยนะครับ ถ้าแปะสไลด์อ่ะมันปกติมันก็ดีกว่านะแต่ว่า รีดลำบากนิดนึงแต่โอกาสที่เป็นลมมันก็น้อยกว่าถ้าแปะ ถ้าราดน้ำธรรมดาเงี้ยโอกาสที่จะเป็นลมมันก็มีมากกว่าสไลด์ นะแล้วแต่คนถนัด แม้ทางผุนลืม เอ้าสะอุหายแบบนี้สะอุอยู่ใช่ละ ลืมเฉยเลย มันดูสวยกว่าสีเขียวฮะผมใช่ไหม มันชัดแล้ว แต่ที่คนมันก็ถูกของขนส่งได้ไงขนส่งก็ให้ใช้สีน้ำเงิน
มันมีน้ำเงินเพิ่มกว่านี้
ไม่รู้เลย
อันนี้สีกับเดียวกันกับรถกระบะ
เอาไปตัดไหมเนี่ยเผื่อเองจะตัดทะเบียนเฮ้ยลืมไปเนี่ยนี่ป่ะ
ตัด
ลืม
ตัวพีมันอย่างนี้อ๋อ
ตัวพีมาจากไหน
แล้วอีกแผ่นหนึ่งอยู่ไหน
มีอันเดียวแตะไปแล้ว
สองไหมเหรอ
ฮะ
ที่ไปแกะฝั่งนู้นอ่ะ
บ้ามันมีแค่นี้ อย่างงี้บ่
ใช่นี่แหละ
ฮะ
เมื่อกี้
เนี่ย
ตรงขนส่งหรือเปล่าฝั่งนู้นอ่ะ
ไม่รู้อะจำไม่ได้ละแต่รู้ว่า
มาดูก่อนเมื่อกี้
ข้างหน้าเลย
มันอยู่ตรงหอจะโกมันอยู่ตรง36นี่แหละ
ตัวนี้นะเอาเลยนะ
เออครับหน่อยครับซ้ายหน่อยได้ไหม ไปตรงนั้น
เอามันจะได้ตรงตรงอ่ะ
เอาครับหาเลย
นิดหน่อยมันเป็นไรหรอกแต่ว่าไอ้ตัว ไอ้นั่นหาย เอาไปฮะ
ลงหน่อยไหมลงหน่อย
เอาลงแล้ว
ขนาดนึงได้ไหม ติดแล้วเหรอ
ไม่รู้ดิ
อะไรแล้ว
ยังไปข้างหน้าอีกหน่อยนะอุ้ยเอายังซ้ายขวา
ได้แล้ว เอาเลย นิดเดียวไม่มีใครเห็นหรอก
ไม่เอาให้มันได้ดิ
ได้แล้ว ครับเอาบนขึ้นอกแคบหน้าหน่อยข้างบนหน้าหน่อย
ฮะ
ข้างบนไปข้างหน้าหน่อย
ขยับแล้วขยับแล้ว
พอ
เอายัง
เลย
กาวมันน้อยจะอยู่ให้ไหม
เดี๋ยวแกะถ้าท่านแกะแปะใหม่ถ้ามันหลุด
อ๋อข้างล่างมันเพเยอนี่หว่าอันเดิมมันก็เพเยอใช่ไหม
เดี๋ยวคืออะไร
นี่อ่ะ
น่าจะ
จำไม่ได้แล้วแต่มันมีเว้าโค้งเลย
แต่มาข้างหน้ามันขอบมันพอดีเลยสวยเลยดูดิ ข้างบนก็พเยอะขึ้นหน่อยนึงผมว่า
ขึ้นตัวซ้อนเนาะ
ฮะ
ข้างบนแปะซ้อนนี่
ก็ผมบอกอยู่
ไม่แต่ข้างล่างอ่ะจำได้แล้วมันแปะได้มันก็ไม่อยู่ต้องแปะตรงนี้มันลอย ก็แปะก่อนจะถ่ายคลิป กดหน่อยกาว นี่ก็จะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็เอาเจ้า GXZ คันนี้ไปขัดสีนะครับที่อู่ลาดกระบังเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรให้นะครับสำหรับใครที่ ขัดสีหัวขัดสีหมวกทำลายหมวกแล้วก็ซ่อมสเกิร์ตติดตั้งสเกิร์ตใหม่เกือบครบวงจรแล้วมั้งลองโทรไปสอบถามได้นะครับของเราก็เอาไปขัดสีตัวนี้ก็ แมงเทา2ใบเนาะ ก็มี ขัด ประตู แคบก็คือขัดหัวแหละจริงๆแกจะขัดกระจกให้ด้วยนะเราไม่ได้ให้ขัดออกเพราะไม่ได้ตัดสุภสรมาเผื่อไว้ ก็กระจกนาซานี่ขัดเองนะครับแล้วก็ขัดหน้าไฟก็ยังเหลืองอยู่กันชนแต่เห็นพี่ภูมิบอกว่าขัดแล้วมันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ แต่กันชนเนี่ยมันมีการทำสี จากผมเนี่ยรอบไปรอบหนึ่งแล้วมันไม่เดิมนะแต่ตัวเนี้ย จากที่สอบถามมาเฮียก็เป็นมือสองเราเอามามือสามแล้วเขาว่ามันยังเดิมอยู่หมดเลยนะ รถคันนี้ยังไม่เคยชนหนักก็คือ ยังเดิมหมดเลยแต่ว่ามัน ขัดมันยังไม่เนี่ยมันยังเห็นอยู่อ่ะอันนี้เจ้าของเดิมก็ PPM รถพี่มโนดนะครับแล้วก็มาอยู่กับ S Service แล้วก็มาอยู่กับสอนเป็นมือที่3ก็จะประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้ พี่บูทำไหมสี่ล้อ เจอกันคลิปหน้าไม่เกี่ยวหรอก
ทำเลย
นี่ทำให้ได้ให้ตัวเองล้างให้
ล้างเลยบอกออก
เจอกันคลิปหน้าสุริยะซื้อมาเลยก็ได้นะสีจะออกไปไหม ใครสนใจก็ add ไลน์หรือไม่ก็โทรไปที่เบอร์ตามนี้เลยเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับสำหรับการ ขัดสีรถทำลายหมวกติดตั้งสเกิร์ตเราก็ถ่ายไปคลิปหนึ่งแล้วเจอกันคลิปหน้า สุริยะสวัสดีครับ สุภาษรไงมีวิ่งทุกวัน ฮะ สุภาษรไงมีวิ่งทุกวัน